เรามาดูที่เราห่อไว้แล้วนะครับ นี่ก็ออกเยอะ เป็นแฟงนะครับ ที่ทำ ค้างให้นะครับขึงตะข่ายนะครับ เราก็ห่อต้องห่อนะครับ ไม่งั้น แมลงเจาะ ชัวร์ ครับอันนี้ก็ห่อไว้ครับ ครับ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้ อีกประมาณสัก ประมาณ2 อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาดูแนวคิดแปลกๆในการทำค้าง ปลูกผัก พวกไม้เลื้อยนะครับพวกแตงกวา บวบแล้วก็แฟงครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ ต้องใช้ค้างในการเจริญเติบโตนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น 45 องศานะครับ การทำค้าง เป็นแนวคิดใหม่ๆนะครับที่ใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้ มาใช้ทำค้างนะครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา ทำค้างนะครับค้าง สำหรับไม้เลื้อยนะครับพวกฟักแฟง พวกบวบอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็น ท่านผู้ชมก็ดูง่ายๆมีลวด ประมาณ1 มิลนะครับลวดขนาด1 มิล เป็นผ่าศูนย์กลาง1 มิล แล้วก็มีครีม ครับครีม แล้วก็ไม้ไผ่ นี้เป็น แฟงนะครับแฟง ค้างแฟงสำหรับแฟง ก็เป็น ทำง่ายๆนะครับ สวยครับสำหรับไม้เลื้อย นี่เราก็ทำค้างให้ฟัก แฟงครับชอบเรียกฟัก เราก็ทำเป็นขึงเป็นตารางเป็นช่องครับ เป็นช่องแบบนี้ครับ ประหยัดครับ ไม่ต้องหา แล้วใช้ได้นานครับ ขึงตะข่ายจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้หลายครั้ง ยังเชือกฟางนี้อาจจะไม่ค่อยทน ก็เลยใช้ลวด เหล็กครับ ประมาณ1 มิลลิเมตรนะครับ นี่ กำลังขึ้น ท่านผู้ชมดู นี่ เล็กๆอยู่ครับ นี่ก็เป็นแฟงตัวอย่างแฟง แบบอินทรีย์นะครับหน้าเมษาอย่างนี้ก็ใช้น้ำเยอะนิดหนึ่ง ครับ กำลังแทงยอดสวยงามครับ ออกตั้งแต่โคนเลยลงมา ข้างบนครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีห่อแฟงนะครับ เราก็ใช้ถุงผ้าโปร่งนะครับถุงผ้าโปร่ง แล้วก็ สวมเข้าไปตรงขั้วของแฟงนะครับ สวมไปแล้วก็มัด รูด ครับอันนี้ผ้าพวกนี้ก็มีขายตามตลาดทั่วไป แล้วก็ มัดผูกกับลวดนะครับ ร้านของเราเป็นลวดตะข่ายนะครับ กันแมลงวันทอง แล้วก็พวกเจาะ แมลงที่เจาะ ผลของแฟงนะครับ ก็ใช้ผ้าโปร่งนะครับ ไม่ให้อับนะครับ แมลงวันทองเยอะครับสวนผม ต้อง สวมผ้านี้ให้เขาป้องกันแมลงนะครับ ก็สวมเข้าไปแล้วก็รัดข้างบน สวมไปลึกๆข้างบนให้มันถึงขั้ว ครับแล้วก็รูด ครับ ครับก็ทำอันนี้ทำแบบนี้จน ครบ ลูกที่มันออกมานะครับครับ ก็ช่วยป้องกันแมลงนะครับไม่ให้เจาะ เข้าไปที่ผลแฟงนะครับ